Amogy บริษัทสตาร์ทอัพด้านพลังงานที่ยั่งยืนจากสหรัฐอเมริกานะครับได้เปิดตัวรถบรรทุกกึ่งพ่วงหรือว่า semi-truck ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแอมโมเนียคันแรกของโลก ซึ่งใช้พลังงานสะอาดและยังช่วยลดการปล่อยมลพิษเป็นศูนย์อีกด้วยครับ โดยบริษัทระบุว่าตัวรถสามารถกักเก็บพลังงานที่ใช้ได้มากกว่าแบตเตอรี่แบบลิเธียมถึง 5 เท่า โดยเก็บพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ 900 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งเป็นปริมาณพลังงานที่ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่ลิเธียมของรถบรรทุกเทสลาเซมิ นอกจากนี้บริษัทยังระบุว่าถ้าหากแบตเตอรี่หมด รถคันนี้จะใช้เวลาเติมพลังงานใหม่เพียงแค่ 8 นาทีเท่านั้น ซึ่งเป็นข้อดีที่ช่วยให้การใช้งานนั้นสะดวกยิ่งขึ้นครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เรามักจะเห็นการพัฒนายานพาหนะที่ใช้พลังงานสะอาดจากไฮโดรเจนมากกว่านะครับ อย่างเช่นรถบรรทุกของ Volvo แต่สื่อต่างประเทศอย่าง New Atlas ก็ระบุว่าการใช้พลังงานแอมโมเนียก็มีจุดเด่นที่สำคัญไม่แพ้กัน เช่น 1 นะครับสามารถขนย้าย เก็บรักษาได้ง่ายกว่าไฮโดรเจน ที่มีวิธีการเก็บรักษาที่ยุ่งยากกว่า เช่นต้องเก็บไฮโดรเจนแบบอัดความดันสูง 700 บาร์ หรือไม่ก็ต้องกักเก็บในสถานะของเหลวที่ควบคุมอุณหภูมิเป็นพิเศษครับ 2 ด้วยปริมาณที่เท่ากันนะครับแอมโมเนียสามารถเก็บพลังงานได้มากกว่าแก๊สไฮโดรเจนถึง 3 เท่า และถ้าพิจารณาภายใต้น้ำหนักที่เท่ากันนะครับแอมโมเนียยังเก็บพลังงานได้สูงกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมถึง 20 เท่าเลยครับและ 3 นะครับแอมโมเนียสามารถผลิตได้ง่าย และใช้เป็นเชื้อเพลิงได้หลายวิธี ทั้งหมดนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าการใช้แอมโมเนียช่วยประหยัดต้นทุนในการจัดเก็บและการขนส่งมากครับสำหรับการพัฒนารถคันนี้นะครับบริษัทมีแผนที่จะทดสอบสมรรถนะอย่างเต็มรูปแบบในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ และถ้าหากทดสอบสำเร็จนะครับก็อาจจะเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหาอุตสาหกรรมการใช้รถบรรทุกหนัก ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากถึง23%จากการขนส่ง รวมถึงเป็นคำตอบสำหรับพลังงานทางเลือกใหม่ๆ ต่อยอดไปสู่พาหนะอื่นๆ ในอนาคตครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ